สวัสดีครับนะนะ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์นะครับ ตกปลากรายด้วยเบ็ดขวดนะครับ แล้วก็ตัวเบ็ดทรงชินุเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับ เป็นเบ็ดปลานิลนะครับ ดูนะครับว่าจะได้ตัวไหมวันนี้ ถ้าคนมันจะหมานครับ ทำยังไงมันก็หมานครับ ทำคอนเทนต์นะครับ ติดตามชมด้วยนะครับ ก็ทำการหย่อนลงนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือรอนะครับ รอขวดล้มนะครับ มาติดตามดูนะครับ ว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่า
A few moments later.
เห็นไหมครับ คนมันจะหมานครับทำยังไงมันก็หมานครับนี่ครับไซส์ครับ เทียบกับตัวนะครับครับ เบ็ดขวดครับ ตัวเบ็ด ศูนย์จุดแปด นะครับ เบ็ดทรงชินุนะครับ เบ็ดปลานิลนะครับ คนมันจะหมานครับทำยังไงมันก็หมาน ก็ถือว่าวันนี้ประสบผลสำเร็จนะครับ ตกปลากรายด้วยเบ็ดขวดนะครับ แล้วก็ตัวเบ็ดทรงชินุ ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็ถือว่าได้ตัวนะครับ ก็ลาไปก่อนครับ ฝากติดตามช่องไทบ้านฟิชชิ่งด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ